เจ็ดนะคะเป็น altis ค่ะ ตัวนี้เป็น altis ปี ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวดูก่อนถูกไหม อ่าคันแรกปี สิบเก้า นะคะ คันแรกจะเป็นปี สิบเก้า ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดูจากรอบรถแล้วคันนี้นะคะ บอกตรงๆเลย บอกเลยนะคะ เพราะว่าเราขายแบบจริงใจนะคะ คันนี้มีโดนหลังมานะ พี่ๆนะ แต่ไมล์น้อยมากนะคะ กับราคานี้นะคะ บอกเลยว่าราคาดี และรถเนี่ยสภาพใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนะคะ ตัวนี้นี่ด้านในก็จะมีนี่สำเนาเล่มไว้เลยนะคะ เห็นเอกสารได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวไมล์ของเราตอนนี้จะอยู่แค่ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เองนะคะ น้อยมากแล้วก็ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะสปาพวกเบาะให้อีกนะอ่าไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยมัน ว่ามันจะดำหรืออะไรนะคะ เดี๋ยวพอเคลียร์ให้ก็จะสวยงามแน่นอนนะคะ แล้วก็ภายนอกที่เห็นนะคะ ที่มีริ้วรอยหรือว่าที่